บาท น้อยก็ตัวตัวใหญ่หนึ่งกี่มือสันจะนะ ก็บนี้ก็เรื่องต่างเอ่ยก็เรียกก็ต้องเมียนข้อต่อรองเนี่ยใหญ่เนี่ยให้น้องมันเนี่ยผม บาท บาทบาท บาท นี่ก็ประมาณได้จ้ะ บันตมือใดมือเอ่ยมารอเนาะแถวเตร บาทอ่ะ เลาะมาไรหรือปีไร แต่มันมีสารวัตรกันนันเด้เนาะ สารวัตรกันนันเนาะติดมันเนี้ยเนาะ ว่า จอจอจอเอจอฮะ บาทบาท น้อยเอ้ยแต่เบอร์จนเรสันเนរួចនេះសឹមតណោះ បាទ បាទបាទ พงลองโทรទៅនេះមើលទៅចុះ បាទ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต.เต้ดั้มซิ่งครับ จมคู่เลยนะครับเมื่อกี้ สายหลอน ทางคนอื่นไปสายหลอนไม่ไปนะครับ ก็จะต้องไปทางที่แปลกเพื่อนนะครับ ก็จะจมแบบนี้เลยครับ จากรถมา ครบๆนะครับออกจากอู่ตอนนี้ก็รถ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ กันฝุ่น ถอดหมดแล้วครับ แล้วก็ภายในก็หายหมดแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งหนึ่งสี่เจ็ดฝั่งหนึ่งหกสิบนะครับ อืม ให้กดลงหน่อยเต๊ะ น่าจะมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ฝั่งโน้นเกินระดับนะครับปาดลงหน่อย ตอนนี้น่าจะ เทลงหลุมนะครับเป็นหลุมสระอยู่นะครับตอนนี้ อืมอืม ปาดลงเพื่อไม่ให้จมนะครับ เมื่อกี้สายหลอนจุดลงไปเลยนะครับ อ๋อผมถึงว่าไม่เห็นรถฝั่งพี่ตึงมา ฝั่งบุญเยิงนี่เขาให้วิ่งถึงแค่สี่โมงครึ่งครับ ต้องปาดลงนะครับตรงนี้ค่อนข้างสูงครับ สูงประมาณสิบเซน เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ โอ้ ดินเละมากครับ ถึงว่าทำไมตั้มทรายร้อนจม เดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้เคลิ่งนะครับว่า โอ้ดูครับ ลึกถึงตรงไหนนะครับ วันนั้นเกือบจมตรงไหน มุมนู้น แต่เดินมาตรงนี้แค่มิดแท็กบอก
ตรงนี้ก็น้ำแต่มันแข็ง แล้วเดินขึ้นมุมนี้เดินขึ้นมุมนี้
อ๋อ
จิ้มดูมุมนั้นแข็งเดินลงปุ๊บ หายเลย
ก็คือหลุมลึกก็ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าผ่านหลุมนี้ไปก็ไม่ลึกแล้ว ใกล้จะผ่านหลุมลึกแล้วครับ นี่นะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะนี่เนาะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับหน้างาน โอเคครับก็ ติดตามชม ตอนต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ